ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เกมนะครับ Egypt Book นะครับหนังสือของปริศนาของอียิปต์นะครับผมมา โอเคนะครับ วันนี้มีทุนมา สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่น bet สามสิบ แล้วกัน เอาไปก่อน ห้าสิบ หมุนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็รับชมนะครับ เพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกัน มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ อื้อหือสวย โอเคหน่อยแถวแรก เดี๋ยวเป็นคิวนะครับ แล้ววายมาสวยครับ อืมมาได้พันสอง โอเคนะครับ คอมโบนี้ได้มา ได้มาพันสี่นะครับ ได้อยู่ พันสี่สามสิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆได้อยู่นะ เกเตอร์จะมา ทั้งหมดห้าสิบหมุนนี้ถ้ามันยังไม่จ่ายนะครับ เราขออนุญาตซื้อ free spin แล้วกันเนาะ สวย อืม แต่ดูเหมือนว่า อียิปต์ Book ของเราเนี่ยมันจะไม่จ่ายเลยนะครับเพื่อน อืม วายสวย เอมาสวย อืมมาไหลยาวๆ โอวายมาอีกสวยครับ คิวมาสวย อืม เอน่าจะมาช่องแรก โอเค นะครับอ่ะ เดี๋ยวขอซื้อฟรีเกมเลยแล้วกันนะครับสุดท้ายไปเลย ไม่เลือกดีกว่าเนาะสามสิบวิให้มันเลือกให้เองแล้วกันนะครับเพราะว่าเรา เราได้เราได้หนังสือเนี่ยห้าตัวแล้วนะก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันเลือกเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ระหว่างที่รอนะครับก็รับชมไปก่อนแล้วกันเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ไม่ต้องกอด้วยนะดูไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับศึกษาไป เดี๋ยวให้มันเลือกให้เองนะครับ อืมคูณห้านะครับสิบสองคูณห้า มาดูกัน โอเคสะสมตัวคูณไปก่อน สวยงาม ได้เล่น อืมเห็นไหมล่ะ มันมาแล้วเนี่ย หกร้อยนะครับผมอ่ะ ซื้อซื้อไปสองมาสองนะเมื่อกี้ อือหือมา เจมาสวยครับเจ็ดร้อย อือหือเจมาสวยเลยนะ โอ้โหเสียดายนะครับไม่เป็น มาอย่างน้อยก็ได้ตัวคูณไปสิบแล้วนะครับรอมันก่อน เดี๋ยวมันรู้เลยนะครับ อือหือ ขออีกรอบหนึ่งได้ปะ แต่อีกรอบหนึ่งได้ปะ โอ้เหล็กสองคอมโบว่ะ สุดท้าย โอ้โห เสียดายว่ะยังขาดทุนอยู่นะครับ ยังขาดทุนไปนิดหน่อย มา มาได้ลุ้น scatter หน่อย อือฮึ อืม ยังได้ลุ้นอยู่นะยังได้ลุ้นอยู่นะ ฮึบ โอ้โหแล้วก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆ ของฟรีหน่อยของฟรีหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วก็ยังได้ลุ้นอีกน่าจะหมดแล้วแหละรอบนี้ โอ้โหยังได้ลุ้นอยู่ เข้าไหม โอ้โหไม่เข้านะครับเสียดาย ไม่ไม่เข้าเสียดายวะ โอเคมาสวย มา โอ้โห มันจ่ายอยู่นะแต่ว่ามัน ไม่เป็นตัวนั้นนะครับที่เราต้องการ อย่างง่ายๆสั้นๆมันก็ไม่จ่ายนั่นแหละ เต็มจอ นี่แหละลุ้น scatter มา โอ้โหโล่งขนาดนี้มันต้องมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่มาได้ไงวะ โอ้โห ต้องมาแล้ว โอ้โห เอ้ยยังได้ลุ้นอยู่เอ้า ลึกขนาดนี้มาแล้วแหละมาไหม ไม่มาอีกนะครับผมโอ้โห แม่ไม่มาเสียดายมาก อือฮึ โอ้ยร้อยแปดสิบเลย อือหือเพื่อนๆมันไม่มาเลยวะ ว่าเราต้องปรับเบ็ดขึ้นอีกวะ มันไม่มาเลยวะ คิวหน่อยดิโอเค บอกได้เลยนะครับถ้าวันนี้ไม่หมด ต้องหมดกันไปข้างหนึ่งนะครับผมถึงจะยอมนะ สิบมาสวย อือฮึ อือหือเสียดายคิวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดและซื้อครั้งสุดท้ายนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเหรอ ยี่สิบเท่าไหร่พันห้าเอา โอเค คราวนี้เราจะเลือกบ้างนะ ดูกัน คูณหนึ่งแน่นอน เฮ้ย บ้าแล้วนะครับผมอ่ะ โอ้โห อืมสะสมตัวคูณไปก่อนแล้วกัน อืม โอ้ สะสมตัวคูณไปก่อนแล้วกันนะครับ ถึงไม่จ่ายก็ อืม ไม่จ่ายจริงด้วยว่ะ สุดท้าย โอเคนะครับ ก็วันนี้ต้องขอยอมแพ้แล้วกัน วันนี้ต้องขอยอมแพ้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ โดนมา สามพัน นะครับ ก็โดนไปนิดหน่อย อืม มาสิบมาหน่อยดิ สวย ไป อืม มา ไม่ยอมไม่ได้นะผมอะ บอกไว้ก่อน เลือดนักสู้นะ อืม ไหลอยู่นะเนี่ย เอา เอาสิ มา วายมาสวย โอเคนะครับ ยอมแพ้นะครับ โดนไปถือว่า ถือว่าโดนไปแค่ เป็นบาท พออย่างนี้แม่โหเบ็ดละบาทนี่ เอาใหญ่เลยนะเบ็ดละบาทนี่เอาใหญ่เลยโอ้โหยี่สิบห้าบาท โอเคนะครับก็ยอมแพ้นะครับเดี๋ยวเราก็ เราค่อยมาสู้ใหม่แล้วกันนะครับโอเคเอ้ยเบ็ดละสามบาทเนี่ยเอาอีกเนี่ย โอเคครับก็โดนไป สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับโอเคตีเป็น สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแก้มือใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสวีดัสสวัสดีครับผม